มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
ทิ้งหาไฟแห่งไตหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา เห็นกายจนหิวโหยร่องรอยสุดสมีเวท
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสู่ความงา
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ม
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ละอาย
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
นั้น ยังจำต้องจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
กับ ทางที่จะว่ายปลา
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สารอันตก
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ลง สายกินที่ดินนั้นแทบลอยให้มันน้ำย้อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ละ อายและลืมลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
และของสำเนียงเป็นที่ไหน แต่สายกินที่ตั้งเคยเธอเป็นใน
ธรรมกาโมภวังโหติ
จนมากมาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ถึงดาวดินยังสายของนั้น
ธรรมเทศสีปราภโว
ไม่ได้ไกล
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนนี้ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้อง ทำบุญสร้างกุศลเป็นกรณีพิเศษ เพื่อ สร้างบุญสร้างบารมีให้กับชีวิตของเรา เราเกิดมาเพราะมีบุญ มีชีวิตอยู่ดีเพราะมีคุณ จากไปดีก็เพราะมีทุน เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ที่เราทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาศึกษาธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมนำสู่จิตใจ ให้จิตใจของเราได้สงบ เยือกเย็นตลอดไป การสร้างบุญสร้างบารมีถือว่าเป็นหน้าที่ ของเราชาวพุทธโดยเฉพาะ ถ้าหากใครไม่สร้างบุญสร้างกุศล สั่งสมบุญอยู่เรื่อยๆบุญมันก็จะหมดนะเคยได้ยินหรือเปล่าว่าหมดบุญหมดบุญ คนนั้นหมดบุญแล้วคนนี้หมดบุญแล้วนี่ ส่วนมากเราก็จะเข้าใจว่าคำว่าหมดบุญคือหมดชีวิต หมดชีวิตแล้วเนี่ยคือตายแล้วเนี่ยคือหมดบุญ จริงๆคำพูดนั้นก็ถูกส่วนหนึ่งนะถูกครึ่งหนึ่ง หมดบุญหมดชีวิตนะ หมดชีวิตเนี่ยมันมีสองอย่างนะหมดบุญก็คือหมดคุณงามความดีในตัวในตน เป็นอยู่อย่างไร้ค่า ไม่มีคุณค่าในโลกนี้แล้ว นะคืออาจจะเกลือกกลั้วอยู่กับมวลกิเลสความเศร้าหมองต่างๆ บางท่านบางคนก็บอกว่า ดิฉันไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัดเลย ถ้าทำกิจกรรมต่างๆอยู่ที่บ้านสวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าสวดมนต์ไหว้พระก็ไม่มีโอกาสแต่ว่าทำหน้าที่ด้วยความสุจริตนะประกอบสุจริตต่างๆอยู่นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมย มีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวของตนเองไม่เคยเป็นกิ๊กไม่เคยไปมีชู้กับใคร ถ้าดิฉันปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยจะได้บุญบ้างหรือเปล่าเจ้าคะนะ หลวงตาก็ขอบอกในตรงนี้เลยว่าการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนั้น นะเราไม่จำเป็นจะต้องมาวัดก็ได้ หรือไม่จำเป็นจะต้องบำเพ็ญทานอย่างเดียวก็ได้ เราสามารถ ประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอให้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะประกอบตนไว้ในศีลธรรมอันดีงามก็ถือว่า สร้างบุญสร้างกุศลแล้วคือบุญกุศลมันจะมาด้วยกัน บุญกุศลบุญคือการชำระใจให้สะอาดหมดจดปราศจากกิเลส กุศลคือการฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สะอาดให้เกิดปัญญา กุศลนี่คือสภาวะที่เข้าไปตัดเสียซึ่งความโง่ ก็คือทำให้เราเป็นคนฉลาดขึ้น วิธีการสร้างบุญสร้างกุศลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นะ มันมีอยู่3วิธีใหญ่ๆด้วยกันนะท่านทั้งหลายคอยกำหนดจดจำนะ มีอยู่3วิธีใหญ่ๆด้วยกัน มีอะไรบ้างที่ท่านตรัสไว้บอกว่าทานันจะ สมจริยันจะ เมตตจิตังจะภาวะเย บุคคลพึงพอกพูน การบำเพ็ญทาน การประพฤติสม่ำเสมอนะ และก็การเจริญเมตตานี่คือหลักการสร้างบุญสร้างกุศล นะหลักการสร้างบุญและก็สร้างกุศลด้วย ประการที่หนึ่งการบำเพ็ญทาน บำเพ็ญทานก็คือการเสียสละการแบ่งปันวัตถุสิ่งของของตน แก่บุคคลที่ควรให้ปันนะแก่บุคคลที่ควรให้ปัน คนที่ไม่ควรให้ปันเราก็อย่าไปให้ การแบ่งปันนี่เป็นการกำจัดมัจฉริยะกำจัดความโลภความตระหนี่ ออกไปจากจิตใจของเราโดยไม่หวังผลตอบแทน ถ้าเราทำโดยหวังผลตอบแทนมันก็จะ ไม่ใช่เป็นการชำระใจให้สะอาดหมดจดปราศจากกิเลสละ กลับเป็นการเพิ่มความโลภเพิ่มกิเลสเข้ามาถ้าเราให้โดยหวังตอบแทน เช่นให้ วัตถุสิ่งของแก่บุคคลนี้เพื่อหวังจะให้เขามาทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้อย่างนี้ มันก็ไม่ใช่เป็นการเสียสละไม่ใช่เป็นการแบ่งปัน การบำเพ็ญทานต้องให้โดยวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้เป็นการเพิ่มพูนกิเลสต้องเป็นการชำระใจให้ปราศจากกิเลสนะให้อย่างไรถึงจะเรียกว่า ให้เพื่อชำระใจให้หมดจดให้หมดกิเลสนะ หลักๆท่านก็ให้กล่าวไว้นี่ให้เพื่ออนุเคราะห์อย่างหนึ่งนะให้เพื่ออนุเคราะห์ ให้เพื่อสงเคราะห์และก็ให้เพื่อบูชาคุณนะ ให้เพื่ออนุเคราะห์นี่ก็คือ ให้แก่บุคคลที่สูงกว่าหรือให้แก่บุคคลที่ ให้แก่บุคคลที่เสมอกับเรานะให้เรียกว่าเป็นการให้เพื่ออนุเคราะห์ ให้เพื่ออนุเคราะห์ก็คือ ให้แก่คนที่สูงกว่าเรานะ หรือ ให้แก่บุคคลที่เสมอกับเราเป็นเพื่อนเราเป็นญาติเป็นมิตรเป็นญาติเราอย่างนี้นะที่เขา ควรจะได้รับ เขาอาจจะขาดแคลนในช่วงขณะนั้นเราก็ให้กับเขาให้โดยอนุเคราะห์ ให้เขาได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน นะเช่นบางครั้งบางทีเกิดอุทกภัยมาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนฐานะร่ำรวยหรือว่าจะเป็นคนที่เสมอกับเรานะแต่ว่ามันเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือเขา เป็นคนที่สมควรจะได้รับวัตถุสิ่งของแบ่งปันจากเราเนี่ยแล้วก็เรียกว่าเป็นการเสียสละให้นะให้กับคนที่เสมอกับเราคนที่สูงกว่าเรา อย่างที่หนึ่งให้เพื่ออนุเคราะห์ ให้เพื่อการสงเคราะห์ก็คือคนที่ขาดแคลน คนที่ขาดแคลนคนที่ทุกข์ยากลำบาก เราก็ไปให้กับเขาคือคนให้แก่คนที่ต่ำกว่าเรา เห็นเขาทุกข์ยากลำบาก นะคนนี้ขาดแคลนไม่มีข้าวกินไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีที่อยู่นะเราก็ ให้สงเคราะห์กับเขานี่เหมือนกับกรมประชาสงเคราะห์เขาก็ให้กับคนยากไร้ คนร่ำรวยเขาก็ไม่ได้ให้ คนพออยู่พอกินเขาก็ไม่ได้ให้แต่เขาให้กับคนที่ทุกข์ยากลำบาก คนที่ขาดแคลนเรียกว่าให้เพื่อการสงเคราะห์ และให้อีกหนึ่งก็คือให้เพื่อบูชาคุณ เพื่อบูชาคุณเช่นผู้มีอุปการะคุณกับเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณกับเราแล้วก็ให้กับท่าน ให้เพื่อบูชาคุณกับท่าน อย่างเช่นครูบาอาจารย์เราแม้ว่าท่านจะมีฐานะดีอยู่แล้วหรือพ่อแม่เราท่านจะมีฐานะดีอยู่แล้ว แต่เพื่อบูชาพระคุณที่ท่าน มีอุปการะคุณต่อเราเราก็ต้องให้ท่านด้วย เอาข้าวเอาของไปให้ท่านในวันสำคัญต่างๆ ในวันเกิดในวันสำคัญ ตามนักขัตฤกษ์แล้วก็นำไปบูชาคุณ แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณ อย่างหลวงตาเนี่ยหลวงตาก็ต้องไปกราบไปไหว้ ครูบาอาจารย์เป็นประจำทุกปีทุกปีเนี่ยหาเครื่องสักการะ ไปถวายแก่ท่านนะท่านรับแล้วนะท่านจะเอาไปใช้ทำอะไรจะไปให้ใครเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของท่านแต่ว่าเรา ไปเพื่อบูชาพระคุณ ของท่านที่ท่านมีต่อเรา นี่เรียกว่าการบำเพ็ญทานการเป็นทานทานเพื่อเสียสละ เพื่อขัดเกลาจิตใจของเรา ให้ปราศจากกิเลสนะอย่างหนึ่งอย่างที่สองการประพฤติธรรม ประพฤติสม่ำเสมอคือประพฤติอย่างไรสมจริยา การประพฤติสม่ำเสมอก็คือการประพฤติสุจริต สุจริต คือการประพฤติดีประพฤติดีทางกายสามอย่าง งดเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียน ชีวิตผู้อื่นนะ และก็ถ้าเราไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนเราจะทำยังไงเราก็ต้องมีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตานั่นแหละมีความรักปรารถนาดีต่อเขา นะมีกายสุจริต ประกอบอาชีพสุจริตนะไม่ไปลักไปขโมยไม่ไปฉ้อโกงใคร ไม่ไปคอร์รัปชันนะไม่ไปกินสินบาทคาดสินบนใครนี่เรียกว่าประกอบอาชีพสุจริต มีความยินดีมีความพอใจในคู่ครองของตน นะไม่ไปละเมิดไม่ไป มีกิ๊กหรือว่าประพฤติผิดนะคู่ครองของตนเองไปมีหญิงอื่นไปมีชายอื่นอย่างนี้ เรียกว่ายินดีพอใจในคู่ครองของตนปัญหาครอบครัวก็ไม่เกิดนี่กายสุจริตทางกายสามอย่างทางวาจาการพูดจานะไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่คำจริง คำดีมีประโยชน์นะคำสมัครสมานสามัคคี คำมีเมตตานะพูดไปเพื่อหวังให้เกิดประโยชน์ ให้มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะทางใจนะทางใจก็ไม่คิดที่จะละโมบโลภมากอยากจะได้สิ่งของของคนอื่นไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น มีความคิดเห็นถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐินี่เรียกว่าประพฤติสุจริตคนประพฤติสุจริตจะเป็นคนตรงไปตรงมา จะไม่ คดในข้องอในกระดูกจะไม่มีซ่อนเร้นเหมือนกับคนประพฤติทุจริต เนี่ยเรียกว่าประพฤติสม่ำเสมอแล้ว แต่ถ้าคนประพฤติทุจริตมันไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเดี๋ยวต่อหน้าเป็นอย่างหนึ่งลับหลังเป็นอย่างหนึ่งนี่คนทุจริตคนประพฤติชั่วจะเป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่า ประพฤติธรรมนะประพฤติธรรมในทางสุจริตประการหนึ่งประพฤติสม่ำเสมออย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ในฐานะอะไรเราก็ประพฤติตามสมควรแก่ฐานะของเรา เราเป็นผู้น้อยเราก็ต้องมีความเคารพต่อผู้ใหญ่ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องมีความเมตตาต่อผู้น้อย เรามีฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ประพฤติดี เป็นตัวอย่างให้กับลูกเลี้ยงดูลูกด้วยความรักด้วยความเมตตาเป็นตัวอย่าง นะเราเป็นครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันคือประพฤติสม่ำเสมอนะให้สมควรแก่ฐานะของตัวเราเอง ว่าเราอยู่ฐานะ อย่างไรเรามีตำแหน่งมีบทบาทอย่างไรแล้วก็แสดงฐานะนั้น ไม่ทำตัวให้เกินงามกว่าความเป็นอยู่ของตนเอง เรียกว่าประพฤติตนสม่ำเสมอไม่ถือเนื้อถือตัวนะ ไม่มีมานะนะถือตัวดูหมิ่นดูแคลนคนนั้นคนนี้เนี่ยท่านเรียกว่า ประพฤติสม่ำเสมอตามสมควรแก่ฐานะของตนเอง อย่างนี้ก็เป็นการประพฤติดีเหมือนกันเรียกว่าประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เนี่ยเป็นการสร้างกุศลแล้วการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมในลักษณะเช่นนี้ การบำเพ็ญคุณงามความดีอีกอย่างหนึ่งเป็นการสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ฝึกจิตให้มีเมตตามีความรักความปรารถนาดี ต่อบุคคลอื่นต่อสัตว์อื่นนะต่อใครก็แล้วแต่ละที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เราเห็นเขาเนี่ยแล้วก็แผ่เมตตาแผ่ความรัก ความปรารถนาดีต่อเขาไปการแผ่เมตตาความรักความปรารถนาดีมันจะมีลักษณะสองอย่าง ก็คือนะแผ่โดยเจาะจงแล้วก็แผ่โดยไม่เจาะจง แผ่โดยเจาะจงก็แผ่ให้กับบุคคลที่เรารู้จักนะ แผ่ที่ให้บุคคลที่เรารู้จักเช่นแผ่ความรักความปรารถนาดีให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย แผ่ให้คนแบบไม่เจาะจงก็แผ่ให้สัตว์ทั้งหลายทั่วๆไป ให้คนทุกผู้ทุกนาม สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนี่ยสัตว์ทั้งหลายนี่คือไม่ได้ระบุ ว่าเป็นกลุ่มไหนเป็นบุคคลไหนนี่ มันก็มีลักษณะสองอย่างเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญบุญการบำเพ็ญบุญหลักกว้างๆที่เราควรกำหนดมันก็มีอยู่3หลัก3วิธีด้วยกัน การบำเพ็ญบุญสร้างกุศลด้วยการบำเพ็ญทาน อย่างที่หลวงตาได้กล่าวมาคือรู้จักแบ่งปันแบ่งปันเฉลี่ย การบำเพ็ญทานเนี่ยไม่ใช่ให้ทั้งหมดแบ่งปัน แบ่งปันให้นะถ้าเราทำในลักษณะอย่างนี้นี่เราก็ไม่เดือดร้อนนะถ้าเรารู้จักแบ่งปัน นะก็จะทำให้เราเป็นที่รักของทุกๆคนด้วย นะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักยิ่งให้ยิ่งได้นี่ท่านทั้งหลายกำหนดจดจำดีๆเลยยิ่งให้ยิ่งได้ กำหนดจดจำ อย่างเราให้ทานแก่สัตว์ต่างๆนี่ เราก็จะกลายเป็นที่รักของสัตว์ต่างๆเช่นเดียวกันนะ ไปที่ไหน อย่างหลวงตานี่ไปที่ไหนก็แล้วแต่สัตว์สาวาสิ่งมันเห็นนี่ มันมีเซนส์ถึงกันนะคนนี้เป็นผู้มีจิตใจดีรู้จักให้นะรู้จักให้เรามาคบหาคนนี้มาใกล้คนนี้แล้วจะได้อยู่ได้กิน ไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นนกนะไม่ว่าจะเป็นปูปลานี่ไปยืนอยู่ท่าน้ำนี่ปลามันจะมาหาทันทีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าให้อาหารปลาอยู่เป็นประจำนะเซนส์มันถึงกันนะเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ให้ก็ดีบุคคลผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอก็ดี บุคคลที่มีจิตเมตตาต่อผู้อื่นต่อสัตว์อื่นก็ดี เป็นคนที่สร้างบุญอยู่ตลอดนะสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเราเองอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายนะท่านทั้งหลายเข้าใจว่าวิธีสร้างบุญนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมาวัดตลอด แต่ว่าเราสร้างอยู่ที่บ้านที่เรือนที่ทำงานของเราก็ได้ ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันนะแล้วก็สร้างให้มันครบด้วยทำให้มันครบทั้งบุญทั้งกุศล นะทั้งบุญทั้งกุศล ครั้งหนึ่งพระโพธิธรรมหรือท่านตักหม้อนี่ท่านตักหม้อปรมาจารย์ตักหม้อนี่ ไปเผยแผ่ธรรมที่ประเทศจีนกษัตริย์เมืองจีนก็มาหาท่านแล้วก็ถามปัญหาท่านสนทนาธรรมบอกว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้า เราหรือโยมเนี่ยโยมได้สร้างวัดวาอารามต่างๆมากมายทั่วประเทศจีนนี่ โยมได้บุญมากไหม ท่านโพธิธรรมบอกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยนะสิ่งที่ทำไปนั้นสูญเปล่าว่างั้น นะ ทำไมล่ะก็เพราะว่าไม่ได้สร้างกุศล ไม่ได้ทำให้กิเลสในจิตในใจนี่ มันหมดไปนะท่านโพธิธรรมว่าอย่างนั้น ท่านเรียกว่าไม่ได้อะไรเลยว่างเปล่าไม่ได้กุศลไม่ได้ความฉลาด ขึ้นมาเพราะฉะนั้น เราสร้างบุญต้องสร้างกุศลให้ครบด้วย สร้างบุญนะเพื่อเป็นเสบียงสร้างกุศลเพื่อชำระกิเลสในจิตในใจของเราให้หมดไป เช่นนี้ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับเราก็จะทำให้เรา สบายอกสบายใจเกิดความสุขเกิดความสุขความสงบ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายสร้างบุญนะสร้างบุญคุณงามความดีสร้างกุศลความฉลาดที่จะเข้าไปตัดเสียซึ่งอกุศลนะบาปกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในจิตสันดานของเราถ้ามีกุศลมีความฉลาดอยู่อกุศลก็จะไม่เกิดขึ้นในวันพระในวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลทุกท่านทุกคนเทอญธรรมสวัสดีเจริญพร